สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการเปลี่ยนรหัสตู้เซฟออมสินของเรานี่ ตอนแรกนะคะเราจะใช้รหัสอยู่ก็คือศูนย์สี่ตัว นี่เปิดออกมาแล้วใช่ไหมคะ ว้าว มีเงินด้วย
ไม่บอกก็แต่
<laughs> อ่า แล้วต่อมานะคะ เราจะมาเปลี่ยนรหัสกันค่ะ ก็คือเราจะต้องเปิดฝาตู้เซฟของเราออกมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว กดดอกจันค้างไว้ค่ะ เอาเลขที่เราชอบ เช่น สอง ห้า หก เก้า แล้วก็กดสี่เหลี่ยมตาม แล้วก็กดปิดค่ะ เมื่อเขาเข้าที่แล้วเราลองมาดูซิว่ารหัสที่เราใช้ไปเมื่อกี้เนี้ยใช้ได้ไหม เลขอะไรนะคะน้องๆสอง
สองสองห้าหก
ห้า หก
หกเก้า
เก้า ว้าว ถูกต้องด้วยค่ะ แล้วนี่ก็คือการเปลี่ยนรหัสตู้เซฟออมสินนะคะ เพื่อไม่ให้ใครรู้ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวมีอะไรสนุกๆอีกนะคะ พี่จะแวะมาใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิคะน้องบุ้งกี
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ